สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กี้มาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของพายุนะจ๊ะและก็อัปเดตในส่วนของเรดาร์ตรวจฝนว่าฝนมื้อนี้อยู่อำเภอใดแน่เนาะมาเบิ่งกันเลยค่ะอัปเดตล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นก็แจ้งว่าพายุโซนร้อนโกนเซินมีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณตอนกลางประเทศฟิลิปปินส์กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยคาดว่าจะลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันที่เก้ากันยายนหกสี่และเคลื่อนตัวไปทางเกาะไหหลำลงสู่อ่าวตังเกียในช่วง สิบสองถึงสิบสาม กันยายนหกสี่ ในส่วนของพายุจันทูบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกมีทิศทางเคลื่อนตัวไปทางเกาะไต้หวันนะคะขณะนี้พายุสองลูกยังบ่มีผลกระทบโดยตรงต่อบ้านเฮาก็อัปเดตล่าสุดให้ฟังมื้อนี้จ้าหากมีเส้นทางเปลี่ยนแปลงหรือจังใดกี่สิมาเว้าสู่กันฟังเนาะสำหรับมื้อนี้ภาคอีสานของเฮาก็ได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนาะมาเบิ่งกันเลยว่าสิมีฝนฟ้าคะนองเป็นจังใดเช็คเรดาร์ตรวจฝนให้สำหรับอีสานตอนล่างก่อนเพราะว่าน้อยกว่าอีสานตอนบนจ้ากลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษอำเภอม่วงสามสิบกุดเขาปุ่นตะการพืชผลตาลสุมศรีเมืองใหม่พิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลกลุ่มฝนปานกลางในเขตอำเภอสหัสขันธ์ดอนจานหน้ามนยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ กลุ่มฝนหนักตรวจบ่พอจ้าอีสานตอนบนฝนหลายแห้งมาเบิ่งกันเลยตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนแห้งขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอโพนพิสัยเฝ้าไร่รัตนวาปีจังหวัดหนองคายอำเภอกุดจับหนองวัวซ้อเมืองหนองแสงโนนสะอาดสร้างค้อมบ้านดุงศรีธาตุวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิอำเภอภูผาม่านชุมแพหนองเรือน้ำพองกระนวนซ้ำสูงบ้านฝางเมืองพระยืนมั่นจักคีรีจังหวัดขอนแก่นบรบือนาเชือกจังหวัดมหาสารคามท่าคันโทหนองกรุงศรีห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์โพนทองเมยวดีหนองพอกโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเกือบทั้งจังหวัดของจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรและก็อำนาจเจริญจ้าสำหรับสภาพอากาศโดยรวมมื้อนี้แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะได้แก่เลยชัยภูมิขอนแก่นโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและ อุบลราชธานีพร้อมทั้งอำนาจเจริญจ้ามาเบิ่งพื้นที่สีแดงที่กรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นให้ไว้มื้อนี้เนาะ กสิมีจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นโคราชและกะบุรีรัมย์จ้าเอาละจ้าคลิปนี้กี่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย